ที่ตรงนี้เป็นที่ของโบสถ์นะทุกคนที่กุ๊กไก่มาเก็บพลัมป่านะคะ มีไม้ไผ่ มาเก็บหน่อไม้ได้มาตัดไผ่ไปใช้งานได้นะ เราจะมาเก็บพลัมป่ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้จะเก็บให้จุใจเลยนะมันต้องงอมแล้วแน่ๆนะคะ ที่ของโบสถ์ไม่ใช่ที่ของรัฐบาลนะคะเป็นที่ส่วนบุคคลแต่เป็นที่ของโบสถ์นั่นเองก็เหมือนที่ของวัดนะคะไม่ใช่ที่ของรัฐบาลนะ แต่โบสถ์นี่ก็คือเหมือนวัดบ้านเรานะคะใจดี เราสามารถเข้ามาเก็บผลไม้เก็บหน่อไม้ตัดไผ่นะคะนี่ประชาชนก็เข้ามาตัดไผ่นะชาวอิตาเลียนเนี่ยจะมาตัดไม้ไผ่เอาไปใช้ในสวนผักนะคะ มากับพี่มิกเหมือนเคยนะคะ กุ๊กไก่เข้าป่า ไม่เคยมาคนเดียวนะ ต้องมีบอดี้การ์ดมาด้วย ที่รักสวัสดีครับนายค่ะ
สวัสดีครับ
สูบบุหรี่อีกแล้ว นี่เข้ามาก็จะเป็นต้นพลัมนะเยอะแยะเลยนะคะอุ้ยนี่ลูกเบิ่มเลยอะ อืม โอ้ยโอ้ย โอ้ยหวานเจี๊ยบเลย เนี่ยมันยังไม่ค่อยงอมเลยมันสุกแล้วพวกนี้เอาไปดองไม่ได้นะคะคลิปที่แล้วที่กุ๊กไก่มาเก็บเนี่ยมีคุณผู้ชมบอกให้เอาไปดอง ดองไม่ได้นะคือมันสุกแล้วแต่มันยังไม่งอมเท่านั้นเองตอนดองนี่เอ้ยถ้าจะดองนี่ต้องใช้ตอนเขียวๆนะ ชิมนะ อืมสุกแล้วครั้งที่แล้วยังเปรี้ยวเลย ครั้งนี้หวานแล้วนะ แต่พันธุ์นี้ไม่ชอบกินนะ อืม ดก ผ่านตรงไหนก็เก็บกิน คนถือของยังอยู่ข้างหลังอยู่เลยมีสูบบุหรี่อยู่ อืม หวานแล้ว มารอบนี้มันงอมแล้วเนาะ อืมพันธุ์นี้ก็อร่อย อืมเปลือกเปรี้ยวอ่ะ เนื้อติดเปลือกมันจะเปรี้ยวนะคะพลัมส่วนใหญ่ไม่ว่าจะพลัมป่าหรือพลัมพันธุ์ดี งอมแล้ว ลูกมันนิ่มมาก หวานแต่หวานไม่จัด พลัมป่าพวกนี้นะคะเมื่อมันงอมแล้วเนี่ย เนื้อมันแทบไม่มีเลยนะมันจะมีแต่น้ำนะคะน้ำเยอะมาก อืม พันธุ์นี้ยังงอมไม่จัดมีความเปรี้ยวนิดๆชิมไปเรื่อยๆกว่าจะไปถึงต้นที่อยากเก็บนะคะ อืม ผักนี้ ขนาดงอมยังเปรี้ยวอ่ะ ชิมไปเรื่อยๆ อืมไม่จืด ลูกใหญ่สวยมากเลย แต่จืดต้นนี้ ดกมาก ทำไมลูกยังแข็งอยู่เนี่ย อืมเปรี้ยวเลย ลูกนี้ยังไม่งอมนะคะ สุกแล้วนะแต่ยังไม่งอม ดองไม่ได้นะคะ มันนิ่มอ่ะ ถ้าเอาไปดองเนื้อมันจะเละ นี่มาถึงแล้วนะคะ ต้นโปรดครั้งที่แล้วเก็บไปแล้วจำได้ไหม ต้นนี้นะคะ แล้วต้นที่คู่กันอยู่นี่ที่ดกๆ พันน้ำแตกโพละในปากเนี่ย อืม มันต้องงอมแล้วแน่ๆ เริ่มเก็บกันเลย เอาตะกร้าคู่ใจมานะคะ ใบนี้เก็บผักเก็บผลไม้ คู่ใจมากๆ ตะกร้าใบนี้แม่พี่มิกซื้อให้ เป็นของขวัญ สำหรับเก็บเห็ดนะ แล้วแม่ก็เย็บผ้าคลุมให้ด้วยนะคะ คลุมแบบเหมือนฝาเปิดปิดอะ ซึ่งคนแก่ที่นี่เขานิยมใช้ตะกร้ากันนะ เพราะเขาเดินช้านะคะ แต่ว่า กุ๊กไก่ใช้แล้วไม่สะดวกนะ ไม่เหมือนถุงตะข่ายใส่เห็ดหรือว่าเป้นะ เป้ใส่เห็ดเนี่ยสะดวกมากกว่า ก็เลยไม่เคยเอาไปใช้ในป่า ใช้ครั้งเดียวเองนะคะ ก็เลิกใช้เลย ก็มาเก็บผลไม้แทนเนาะ ทุกคนดูตรงนี้ ขอลูกหนึ่งอึ๊บ กินหน่อย อืม มีคุณผู้ชมแนะนำให้เก็บ เอาไป ทำแยมนะคะ นี่หักกิ่งได้นะ เราไม่ได้หักแบบโอ้โห ทำลายไม่ใช่นะคะ หักกิ่งได้นิดหน่อยก็เหมือนกับแต่งกิ่งให้เขาเนาะ ที่มีคุณผู้ชมแนะนำให้ไปทำแยม ที่บ้านเราไม่มีใครกินแยมนะคะ แล้วมันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นอะแล้วแต่ความชอบนะ สำหรับเอ่อพวกเรานะคะ มันไม่ได้อร่อย ไม่งั้นชาวอิตาเลียนมาเก็บทำแยมกันเยอะแยะแล้วนะ เพราะในนี้มีเยอะมากนะคะ บ้านเรานี่คือแยมนี่คือแทบจะไม่ได้กินกันเลยนะ มีน้ำหวานกินคนเดียวก็เป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะ พวกแยม เอ่อพลัมป่านี่กูก็ยังไม่เคยเห็นมีขายด้วยนะที่นี่นะคะ พลัมป่าพันธุ์นี้เก็บแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวไปเก็บพันธุ์อื่นต่อ ทุกคนกุ๊กไก่เดินมาเจอต้นนี้นะคะ แล้วชิมอร่อยมาก เฮ้ย จะจำไว้เลยนะ ต้นนี้ไม่เคยมาชิมเลยนะ แต่ว่ามันมีตรงที่สูงๆอะ ที่เตี้ยๆเนี่ยมันขึ้นน้อยมาก อร่อยมาก แชร์ดีดีดีเลย
Sì, io chi sono? Ma poi guarda, forse qui
อื
lascio questo.
ม
Sì, sì, tutti carini. L'ho detto sono troppo alti.
เดี๋ยวนะ แล้วมันมีไม่เยอะด้วยนะ เดี๋ยวเก็บกิ่งที่เตี้ยๆก่อนนะคะ
Ma questo è più maturo.
อืม นี่อร่อยมากอ่ะชอบมาหมด
No, lo voglio.
อืม ขอบคุณค่ะ ตะกร้าตะกร้า ขอบคุณค่ะ อุ้ยพันนี้อร่อยมากอ่ะ ไอ้
Mm. Aspetta.
ขี้ไม่เอา ที่เตี้ยๆเนี่ยมันมีน้อยมากเลยเนี่ย หมายตาไปละ ต้นนี้ในปีต่อไป <laughs> อร่อยจริง ไม่เคยมามามองเลยเชื่อไหม เก็บพลัมป่ามาตั้งหลายปีนะคะ ไม่เคยชิมต้นนี้เลย ทั้งที่ต้นมันใหญ่มากนะ อยู่มาหลายปีแล้ว มันไปออกซะบนที่สูงๆนะคะ แต่มันก็ไม่ดกมากนะ แต่อร่อยมากทุกคน อร่อยมากๆนะคะพันธุ์นี้ ให้ทุกคนฟังเสียงนะ หืม ทุกคนเห็นเนื้อไหม เนื้อเนี่ย มันแทบจะเป็นน้ำเลยนะคะ ดูนะ คือน้ำมันฉ่ำมาก เหลือแต่เปลือกกับเมล็ดอะ เสียง เอ่อ จักจั่นเนาะ เนี่ยขนาดลูกเหลืองๆแบบนี้นะคะ มันงอมแล้วนะ หวานเจี๊ยบเลยนะคะ หวานมากกว่าไอ้ พันน้ำแตกโพะไอ้ลูกเล็กๆอีกนะ อันนี้ลูกใหญ่กว่านะคะ อืม เดี๋ยวกูให้ดูลูกนี่ เทียบลูกกันนะ นี่นะคะ อันนี้หวานมากกว่า ขนาดไม่งอมจัดนะ นี่สีนี้ หืม หวานมาก ถ้างอมจัดๆนี่คือแบบเนื้อแทบไม่มีเลยนะ น้ำฉ่ำมากทุกคน กินใต้ต้นฟินมาก เปลือกกับเมล็ดเนี่ยทิ้งนะคะ อยากให้คุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ด้วยกันจัง เดี๋ยวกูแกะกัดให้ดูข้างในอ่ะ โอ้โห น้ำไหลอ่ะ เนื้อติดเปลือกก็ยังเปรี้ยวเหมือนเดิมนะ พลัมนะคะ แทบทุกชนิดเลยอ่ะ อยากให้ทุกคนมากินด้วยกันจัง มันเยอะมากนะคะ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวไปเก็บอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านแล้ว ทุกคนดูต้นนี้นะคะ ที่กุ๊กไก่บอกว่าจะพามาเก็บ ที่ชิมก่อนที่จะเดินเข้าไปข้างใน มันอยู่ตรงปากทางพอดีเลยนะ ซึ่ง มันมีลูกน้อยมาก น้อยมากๆนะคะ แต่มันอร่อยมากอ่ะ เดี๋ยวเก็บสักนิดเดียว เอ้ยไม่ใช่ของต้นนี้นะ ไม่ใช่ของต้นนี้ โอ้มีอยู่กี่ลูกเองอ่ะ มันห่วงลูกมากเลยนะ ต้นนี้ต้นก็ใหญ่นะคะ แต่ลูกมีน้อยมาก ทุกคนดู เนื้อแทบไม่มีเลย อร่อยมาก กุ๊กไก่ชอบพลัมที่แบบว่า น้ำมันฉ่ำมาก เนื้อแทบไม่มีนะคะ กัดแล้วแบบ เหมือนระเบิดน่ะ ลูกระเบิดน้ำผลไม้ในปากอย่างเงี้ย กุ๊กไก่คงจะไม่เก็บเอาไปทำแยมหรือว่าเอาไปทำอะไรนะคะ พรุ่งนี้ตากแห้งก็ไม่ได้ ทำแยมได้นะ แต่ก็ มันไม่ได้อร่อยนะสำหรับตัวเองนะคะ ไม่เหมือนแยมสตรอเบอรี่ แยมแบล็คเบอรี่ แยมสับปะรด แยมมะม่วงพวกเนี้ย มันมีกลิ่นที่หอมเป็นเอกลักษณ์ แต่อันเนี้ย ต่อให้มันมีกลิ่นหอมยังไงนะคะ กลิ่นหอมมันก็แบบ มันไม่ได้เตะจมูกอะ แล้วพวกเราก็ไม่ได้ชอบกินแยมด้วย แล้วก็มีคุณผู้ชมแนะนำว่าให้ทำเป็นแยมแล้วก็เอากลับไทยนะคะ ก็คงไม่ทำเหมือนกัน เพราะว่ากลับไทยแต่ละครั้งนะคะ พวกเรามีของที่จะไป เอากลับไทยเนี่ย เยอะมากทุกครั้ง ของพวกนี้นะคะ ก็เลยไม่คิดจะเอากลับนะ เอาของอย่างอื่นที่มันพิเศษมากกว่าเนาะสำหรับกุ๊กไก่นะคะ เอาไปทำแยมเนี่ยมันไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลย มันไม่ได้อร่อยเนาะสำหรับพวกเรานะคะ ก็เลยไม่ได้ทำสู้กินสดๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ อร่อยมากกว่า น้ำแบบ เออไม่ กระเปลือก ไม่ต้องเคี้ยวเลยนะคะ กัดโป๊ะลงไปนี่แบบบลู <laughs> ในปากแบบนี้ บอดี้การ์ดยืนรอแล้วยุงกัดนางนะคะ นางบ่น มาเข้าป่าเก็บผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ต้องขอให้เขามาด้วยนะ แต่ถ้าเก็บเห็ดนะคะ <laughs> เขาเป็นคนชวนนะทุกคน <laughs> อืมอืมไปกระเด็นนะ ได้พลัมป่าสดๆไปกินแบบหืมชื่นใจเลยร้อนๆแบบเนี้ย กัดมาแล้วน้ำมันระเบิดในปากเนาะเหมือนน้ำผลไม้ชื่นใจมาก เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ <laughs>